สวัสดีครับผมโซอี้ วันนี้เรามาทำ challenge ทำเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงธรรมชาติเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรมากมายต้องขออภัยไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมกำลังอัดคลิปนี้อัดเสียงนี้ ตอนอยู่ข้ามกลางธรรมชาตินะครับผม โอเค งั้นไปเริ่มคลิปกันเลย อย่างแรกเราก็ต้องคิดคอนเซปต์ของเกมนะว่าเราจะทำเกมอะไรเนาะ เกมที่ผมอยากทำคือเป็นเกมแนว Visual Novel เกมแบบแนวแบบเล่าเรื่องอะไรไปเรื่อยๆ แต่หลักๆที่เขาเอามาทำก็จะเป็นพวกแนวจีบสาว และวันนี้ผมจะทำเกมจีบสาวกันทุกคน เพื่อที่จะสนอง need ตัวเองนั่นแหละ เอาล่ะ เกมของเราก็จะมีเรื่องตามนี้ ก็คือเราเป็นเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ช้ำรักมาเยอะ แล้วได้ไปเจอกับร้านร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งเนาะ ใช่ เราก็ได้พูดคุยกับเขา แล้วเราก็เริ่มที่ได้รู้จักเขาอะไรมากไปเรื่อยๆ feel แบบได้รู้จักกับคุณป้าเจ้าของร้าน แบบคุณป้าเจ้าของร้านก็เตาะเราอะไรอย่างงี้เนาะ ไปเรื่อยๆปะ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 ใช่แล้ว แล้วบอกไว้เลยนะในการทำงานของผมอะผมพอคิดคิดในเรื่องเสร็จปุ๊บผมก็คิด character ว่าจะมีตัวละคร character อะไรบ้าง พอมี character อะไรบ้างผมก็จะมาเขียนแบบเป็น flowchart เลยว่าในเรื่องเราจะเดินเส้นเป็นเส้นแบบไหน เพราะว่าผมเคยทำเกมเกมหนึ่งเนาะแล้วอาจารย์แนะนำมาว่าเอ้ยเราลองทำ flowchart ไหมเพื่อแบบเวลาทำเกมมันจะได้ง่ายขึ้น ผมก็ลองทำดูอุ้ยเฮ้ยมันง่ายจริงจริงๆอะใครที่มีวิธีอื่นหรือชอบวิธีนี้หรือยังไงก็แนะนำกันได้นะครับผม ต่อมาเราก็มาจัดการเรื่องพวกของอ่าภาพวาดหรือเพื่อ asset ในเกมเนาะว่าเราจะมีภาพอะไรบ้าง ผมก็ list ไปเลยว่ามีพวกภาพอ่าภาพตัวละคร ภาพ background อะไรประมาณนี้เนาะใช่ผมก็วาดไปว่ามีกี่ตัวละครตัวละครไป แต่สิ่งที่ผมพลาดไปก็คือผมเผลอปรับขนาดภาพผิด ก็เลยทำให้เวลาเอาไปเข้าเกมมันน่าจะภาพขนาดภาพภาพมันจะแตกเอาไว้ง่ายภาพยังมันเบลอไม่ชัด ต่อมาแล้วก็จะเลือกทางด้านของตัว Engine ที่เอามาใช้งาน Engine ตัวแรกที่ผมเอามาใช้ก็คือ Ren'Py ผมพูดก่อนนะ Ren'Py ผมใช้ไปใช้มา ผมดันมีปัญหากับมัน ใช่ ก็คือผมอะ Ren'Py ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็น Ren'Py เป็น Engine ที่เขียนเกม Visual Novel ที่ง่ายระดับหนึ่งนะ ที่แบบมันมันได้ทั้งระบบมาเลย ผมก็เลยชอบและสนใจเออว่าเออ ถ้าได้ทั้งระบบมาแบบนี้ผมก็เลยเอามาทำดีกว่าเนาะจะได้ง่าย แต่พอเอามาทำจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมยังไม่ชำนาญพอโดยที่ว่ามันเป็นอาจจะเรียกว่าแค่เป็นเรียกว่าครั้งแรกของผมกับการใช้ Ren'Py ก็เลยมันต้องใช้เวลาศึกษา มันทำให้ผมแบบ โอ้ไม่ไหว ฉันปวดหัวก็เลยย้ายไปที่ Unity ใช่ครับผม Unity นี่คือเราต้องเขียนอะไรแทบทุกอย่างเลย แต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่ายากขนาดนั้น ใช่ มันแค่เป็นเขียนการแบบเขียนข้าม scene เขียนอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีplugin ตัวเสริมเนาะอย่างเช่นตัว Fungus นะครับผม Fungus เนาะที่ผมเอามาใช้เป็น engine การทำเขียนเกม Visual Novel ใช่ แต่บอกไว้ก่อนนะครับในการทำเกมนี้ผมก็มีอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง เช่นไฟดับเอยหรือแบบเขาเรียกลืม save ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันไฟดับใช่ ไหนต้องเรียนรู้กับ plugin เรียนรู้กับพวกอ่า engine ที่เราใช้งานเนาะว่าเราต้องทำยังไงทำยังไงวางแผนในการทำงานใช่มีหลายๆอย่างทำให้ผมทำเกมได้ช้ามากขึ้น ไหนจะแบบ bug บางตัวอะไรเงี้ยที่ผมยังงงๆอยู่อะไรเนาะ ในการทำเกม ถ้าทุกคนถามว่าผมใช้เวลาในการทำเกมประมาณกี่ชั่วโมง เอาตามตรงนะครับผม คือช่วงเวลาทำพวก asset กับเขียนเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องอะผมเขียนประมาณหนึ่งชั่วโมงนึง อ่า พวกภาพวาดก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็รวมเป็นสามชั่วโมง ส่วน engine ที่ใช้ทำงานก็ คือเขียนโค้ด coding นั่นแหละ ถ้า coding ผมมาใช้เวลางงไปผมจะรับรวมเวลาที่เสียไปกับ Ren'Py ด้วยเนาะ คือตัว Ren'Py อ่ะผมเสียเวลาไปประมาณสามชั่วโมง บวกกับ Unity ที่ผมเสียเวลาไปอีกห้าชั่วโมง รวมไปกี่ชั่วโมงวะ เดี๋ยวผมนับแป๊บนึง ก็เวลาการทำก็รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมง ถ้าผมบวกเวลาพวกบิวเกมหรือพวกแบบเอาเกมไปลงแพลตฟอร์มที่ต้องเรียนรู้กัน <laughs> เอาเกมไปลงแพลตฟอร์มอื่นๆ พวกเกมเว็บด้วย เพราะว่าเกมรูปแบบที่ผมเอาไปลงคือเป็นเกมเว็บเพื่อเกมนี้ได้เบาอย่างแรก เกมเบาอย่างที่สองทุกคนเล่นได้หมดทุกคน ใช่ เล่นได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ต้องแบบไปติดตั้งแอปหรืออะไรไม่ได้ง่ายดี ใช่ คือหลักๆอ่ะผมทำไปแล้วอ่ะก็รวมๆประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าทุกคนว่าเอ๊ะแบบนี้ก็ไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าผมบวกเวลาพวกอ่าเวลาการใช้ชีวิตของผมด้วยเนาะ เวลานอนเวลาที่แบบผม burnout แล้วผมไป ดูอนิเมะดูอะไรอีกเนาะในการใช้ชีวิต เพราะว่า ต้องบอกเลยนะปัจจัยในการทำเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราเจอปัญหาในการทำเกมเดียว แต่เราเจอปัญหาในการใช้ชีวิตด้วย ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราต้องไปทำอะไรบ้าง อย่างเช่นผมต้องไปกินข้าว ต้องไปทำกับข้าว ไปซักผ้าอะไรประมาณนี้เนาะ ตากผ้าหรือ ต้องทำอะไรธุระส่วนตัวบาบาบาก็ว่าไปนะฮะทุกคนตามนั้นแหละ จึงให้รวมๆอ่ะผมตีไปให้ประมาณ ถ้าบวกเวลาพวกนั้นก็อีกหกชั่วโมงก็กลายเป็นกี่ชั่วโมงวะ สิบสี่บวกหกก็ กลายเป็นยี่สิบชั่วโมง ก็เหลืออีกสี่ชั่วโมง ก็เหลือเฟือในการเอาไปลงเกม ผมก็ไปลงเกมอะไรเรียบร้อย ตอนนี้ถ้าใครอยากไปเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นเกมนี้ได้ใน itch dot io นะครับผม ผมลงเกมนี้เรียบร้อย แล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือวาด fan art สำหรับเกมนี้ได้เลยนะฮะ หรือใครที่บอกว่าอยากให้เพิ่มเติมพัฒนาเกมนี้ต่อสามารถบอกได้เลยนะ อืม เดี๋ยวได้ทำเกมนี้ต่อ หรืออยากให้คอนเทนต์อะไรต่อก็บอกได้เลยนะ แต่ช่วงนี้ผมขอทำเกมจีบสาวเราก่อนแล้วกัน อยากชอบทำเกมสาวอยู่ตอนนี้ <laughs> ใช่ใช่ ถ้ามีไอเดียยังไงหรือมีคอนเซปต์เกมยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับผม ผมก็ไม่รู้แหละสำหรับคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เริ่มต้นช่องเราเนาะที่จะลองทำเกมดู dev เกม เป็น challenge ตัวเองดู เพื่อจะได้ฝึกตัวเองเนาะเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นข้อผูกมัดสำหรับผมมั้งเพราะผมเป็นคนที่เขียนเกมไม่ยอมเสร็จสักที แต่พอมีข้อผูกมัดอะไรเป็นพวกเนี้ยเออก็รู้สึกว่ามีไฟในการทำเกมมากขึ้นเนาะใช่สำหรับหลังจากนี้ก็อาจจะมีการ dev เกมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาโปรเจกต์มาลงให้ดูหรืออะไรประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือกดไลค์กดติดตามได้เนาะใช่สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะอืม แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย